สวัสดีครับ ใน part นี้นะครับจะเป็นการเชื่อมต่อข้อมูลหรือว่าจะเป็น Data Source นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกท่านพิมพ์เข้าไปที่เว็บไซต์ของ lookerstudio.google.com นะครับ เมื่อท่านพิมพ์เข้ามาแล้วท่านจะได้พบกับหน้าตาของ Looker Studio นะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้างรายงานว่างเปล่า ให้ทุกท่านไปคลิกตรงรายงานว่างเปล่า รอสักครู่นะครับ จากนั้นก็จะเห็นหน้าตาของการที่คำสั่งบอกให้เพิ่มข้อมูลลงในรายงานนะครับ ในขั้นตอนนี้เราปิดออกไปก่อน ทีนี้เมื่อเรามาที่หน้ารายงานไม่มีชื่อนะครับ จะเห็นอยู่คำสั่งมีเพิ่มหน้าแล้วก็เพิ่มข้อมูล ในการเพิ่มหน้าก็คือจะเป็นการเพิ่มหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการก็คือท่านกดเข้าไปที่เพิ่มหน้า เมื่อท่านกดไปแล้วนะครับ ก็จะมีบอกว่าหน้า 2 จาก 2 นะครับ ถ้าท่านต้องการที่กลับไปหน้าที่ 1 ท่านก็คลิกที่ลูกศรกลับไปหน้าที่ 1 แบบนี้นะครับ ต่อมาการเพิ่มข้อมูล หรือว่า Data Source นะครับ วิธีการก็คือให้ท่านไปคลิกที่เพิ่มข้อมูล จากนั้นระบบของ Looker Studio ก็จะโชว์คำสั่งต่างๆมาให้ท่านนะครับ ในที่นี้จะขออนุญาตเลือกเป็น Google Sheet เนื่องจากว่าจะได้ใช้ในการทำใบงานต่อไปนะครับ ท่านกดที่ Google Sheet จากนั้นให้ท่านเลือกนะครับว่าท่านต้องการที่จะนำเข้าลิงก์ Google Sheet ในส่วนไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะนำเข้าลิงก์รายงานสรุปผลการขับเคลื่อนและการส่งเสริมพัฒนาทรัพยากรมนุษย์หรือว่าประวัติศาสตร์นะครับ ท่านก็คลิกนะครับ ส่วนตัวเลือกนี้ก็คือแล้วแต่ท่านนะครับว่าท่านต้องการที่จะติ๊กอะไรไว้หรือว่าจะนำคำสั่งไหนออก จากนั้นคลิกที่เพิ่ม รอสักครู่นะครับ เมื่อท่านคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏเป็นข้อมูลมาอยู่ที่หน้ารายงานนะครับ เราสามารถที่จะจับวางไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมนะครับ จากนั้นครับ จะเป็นการเพิ่มแผนภูมินะครับ วิธีการก็คือท่านไปที่เพิ่มแผนภูมิตัวนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะขออนุญาตนำเสนอแค่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือแผนภูมิแท่งกับแผนภูมิวงกลมนะครับ อย่างเช่นแผนภูมิแท่ง ผมเลือกเป็นแผนภูมิคอลัมน์นะครับ วิธีการท่านก็คลิกเข้าไปที่แผนภูมิคอลัมน์ จากนั้นก็จับวางนะครับ อันต่อมานะครับ แผนภูมิวงกลมนะครับ วิธีการก็เช่นเดิมครับ ท่านคลิกที่เพิ่มแผนภูมิแล้วก็ลงมาที่แผนภูมิวงกลม คลิกแล้วก็จัดวางนะครับ อันนี้คือส่วนของการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ จะยังไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่ามีการสร้างคำสั่งใดๆนะครับ ทีนี้มาดูที่หน้ารายงานนะครับ จากเมื่อกี้ตอนแรกที่เราทำไว้ 2 หน้านะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นหน้าที่ไม่มีชื่อแล้วก็หน้าที่ไม่มีชื่อนะครับ เพื่อป้องกันการสับสนเราจะทำการรีเนมชื่อ ให้ท่านไปคลิกที่ 3 ปุ่ม แล้วก็คลิกที่เปลี่ยนชื่อนะครับ พิมพ์เป็นหน้า 1 ต่อมาหน้าที่ 2 ก็พิมพ์เป็นหน้า 2 เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะนั้นในส่วนของการเชื่อมต่อข้อมูลก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่าท่านน่าจะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ในใบงานต่อไปได้อย่างถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับ